บรรยากาศทั่วไปของ เทือกเขาตะนาวศรีนะครับ จุดที่เห็น เป็นรอยแหว่งแหว่งเว้าๆนิดๆหน่อยๆตรงนี้เมื่อก่อนคือเหมืองผาแปสามเคยมีความเจริญรุ่งเรืองมาก่อน แล้วก็ปัจจุบันไม่มีแล้วเมื่อก่อนเคยมีโรงเรียนนะครับในหุบเขาแห่งนี้ ปัจจุบันก็โรงเรียนก็ยุบไปเหมืองก็ปิดไปแล้วนะครับ อันนี้คือสภาพทั่วๆไปเป็นจุดชมวิวก่อนที่จะถึงเหมืองปิล็อก เหมืองแร่อีตองนะครับ นี่เป็นเส้นทางผ่านเป็นจุดชมวิวเป็นจุดพักรถ เดี๋ยวเราก็จะไปยัง จุดอื่นๆนะครับที่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ อำเภอทองผาภูมิอีกแห่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ สภาพทั่วไปครับ ด้านในก็มี บ้านทาซาน มีจุดชมวิวมีจุดกางเต็นท์ สำหรับ บริเวณนี้ก่อนที่จะถึงเหมืองปิล็อก อันนี้ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับสำหรับทองผาภูมิ สภาพเส้นทางเดินเข้าสู่น้ำตกจอกกระดิน อันนี้ก็เป็นที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของ เหมืองปิล็อก เป็นทางผ่าน ก็เข้ามาชมได้อากาศเย็นนะครับอากาศเย็นสบาย ไม่มีโควิดไม่มีควายขวิด <laughs> บรรยากาศดี ละออง ฝุ่น PM 2.5 ไม่มีนะครับ ในจังหวัดกาญจนบุรี PM 2.5 ในทองภูมิน้อยที่สุด นะ ที่อื่นก็จะเยอะขึ้น อันนี้ก็คือเส้นทางที่จะเดินไปยังน้ำตก อันนี้ก็ เป็นต้นมะเดื่ออันนี้กินได้นะครับมะเดื่อ กินได้ช้างก็ชอบ ส่วนนี้ก็เป็นต้นไม้กวาดที่เรามาใช้กวาดบ้านเนี่ยครับ ไม้กวาด สำหรับ
ไปเดินป่า
ต้นดอกสีม่วง
เมื่อไม่มี ป่าน่าเที่ยวนะนี่
สำหรับผมเรียกว่าแต่ว่า ภาษาจริงๆเขาเรียกกุหลาบพันปี ตรงนี้จะเหมือนกับดอยอินทนนท์นะครับ
รถโฟร์วีลมาเลยพี่
แล้วลูกมันกินได้ พอกินแล้วปากจะเป็นสีม่วงเลย นี่คือไม้ป่านะครับ ทองผาภูมิเราก็ มีอะไรที่ใกล้เคียงกับ ดอยอินทนนท์นะครับ นี่ก็คือเส้นทาง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูต่อเรื่อยๆเป็นสะพานไม้อันนี้ก็เป็นสะพาน สำหรับข้ามลำห้วยไปยังน้ำตก ตอนนี้ก็จะเริ่มได้ยินเสียงน้ำตก ทิวทัศน์สวยงามนะครับ ตรงนี้เราเรียกว่า น้ำตกจอกกระดิน นะ สมัยก่อนก็เป็น น้ำที่ไหลผ่านมาจากเหมืองแร่ บริเวณนี้ จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วย อีฮวก <laughs> อีฮวกภาษาชาวบ้าน จริงๆก็คือลูกกบภูเขานั่นเองนะครับ ลูกออสของกบภูเขา นี่ก็ สวยนะครับบรรยากาศทิวทัศน์สวย นี่ก็มีการปรับปรุงใหม่นะครับ ทำป้ายใหม่ ป้ายนี้ก็ทำขึ้นจากปูนนะครับไม่ใช่ไม้ เป็นปูน เหรียญแบบไม้ น้ำตกจอกกระดิน ก็ สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง นะครับก็เข้ามาชมกันได้ ช่วงนี้ก็ยังมีน้ำ เดี๋ยวถ้าเจออีฮวกแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าอีฮวกคืออะไร นะครับ อีฮวกคือกบภูเขานะครับกบภูเขา เลี้ยงไม่ได้เพราะว่า เขาจะไม่กินอาหาร นะพอหางด้วนหมดเขาก็จะตาย ถ้าไม่ใช่ธรรมชาติที่เขาอยู่ นี่คือสภาพ ทั่วไปของ น้ำตกจอกกระดิน ก็ยังมองเห็นปลาอยู่นะครับเนี่ย ปลา เนี่ยน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา แหวกว่ายปทุมมาอยู่ไหวๆนี่ ก็มีปลา ห้วยนะครับ ก็มาท่องเที่ยวกันได้นะครับทองผาภูมิ นี่ก็คือ น้ำตกจอกกระดิน เมื่อก่อนนี้จะเป็นน้ำที่ขุ่นเป็นโคลนเนื่องจาก เป็นน้ำที่ผ่านมาจากเหมืองแร่จากการฉีด ล้างแร่นะ ปัจจุบันเหมืองแร่ได้ถูกปิดตัวไปหมดแล้ว ก็คืน ธรรมชาติ นะคืนสู่ธรรมชาติ ก็สวยงามไปอีกแบบ ถ้าเดินข้ามเขาลูกนี้ไปก็จะเป็นเหมืองแร่ปิล็อกนะครับเหมืองแร่อีตอง แต่ถ้าขับรถไปก็ไกลพอสมควรแต่ถ้า ใช้วิธีการเดินข้าม เขาลูกนี้ไปก็จะถึงเลยนะครับ เมื่อ 50-60 ปีที่แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นป่าดงดิบ นะครับป่าทึบ ปัจจุบันก็เปลี่ยนไป ตามกาลเวลา นี่ก็เป็น ความสวยงาม ของน้ำตกจอกกระดิน
ตกจอกกระดิน
นะ ตรง ในสุดนั้นก็จะลึกมิดหัวเลยนะครับเพราะว่าเกิดจากการกระแทกของน้ำ
โอเค
นี่คือความสวยงามอย่างหนึ่งของน้ำตกจอกกระดิน ก็ เชิญชวน มาเที่ยวกันนะครับ ดินนะครับตรงนี้ก็ มีห่วงยาง มีเสื้อชูชีพนะครับ ไว้บริการนักท่องเที่ยวก็ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็จะค่าบริการคนละ200เด็ก100นะครับ ถ้าเป็นคนไทยก็คนละ40 บาท ค่าจอดรถ30 บาท นะ ก็ แนะนำนะครับ น่าเที่ยวเป็นที่น่าเที่ยวอากาศเย็น ค่อนข้างเย็นมากนะ ไม่แตกต่างจากดอยอินทนนท์นะครับอันนี้ก็คือความ สวยงามอย่างหนึ่งของน้ำตกจอกกระดินนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นจากตรงนี้ไปก็จะไปจุด เขาสูงนะครับจุด แบ่งปันสำหรับเขตแดนไทยกับ พม่านะครับ เดี๋ยวก็ไปพบกันที่เขาสูงและบ้านเหมืองและอีต่อง เป็นวิวที่สวยงามนะครับ ฟังเสียงน้ำตก ผ่อนคลายอารมณ์ได้เป็นอย่างดีนะ ใครที่เหงาก็มานะครับมานั่งพักผ่อน รับไอเย็น ชาร์จแบตเขาเรียกว่าชาร์จแบต เพื่อให้ตัวเองมีแรงกายแรงใจในการต่อสู้ชีวิตไปได้อีกระยะหนึ่ง ก็สวยงาม ไอเย็นนะครับไอเย็นเย็นมาก สำหรับหินขาวๆที่เห็นอยู่นี้นะครับ ถ้าเป็นคนแถวนี้เขาจะเรียกว่าจ็อกกัส นะ มันจะเป็นสายแร่นะถ้าเจอหินประเภทนี้แสดงว่า ในนี้จะมีแร่อยู่นะก็จะประกอบไปด้วยแร่ดีบุก แร่วุนแฟม ทองคำที่เป็นทองเกล็ดนะเป็นทองคำบริสุทธิ์เป็นเกล็ดนะดังนั้นหินพวกนี้จะเป็นตัวบ่งบอก ถึง ธรรมชาติว่ามีแร่นะ เพราะว่าเวลาที่เราโบลิ่งสำรวจแร่เราจะต้องเจาะหาสายแร่ก่อนนะดังนั้นหินพวกนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เป็นตัวบ่งบอกนะครับหินสีขาวๆเนี่ยนะครับ ถ้าแถวนี้จะเรียกว่าจ็อกกัสนะ นี่เป็น ปลาห้วยนะครับปลาห้วยตัวใหญ่สุดก็แค่นี้แหละ นะไม่ใหญ่ไปกว่านี้ละ ปลาธรรมชาตินะครับ ก็กินได้นะครับ แต่ว่าห้ามกินเพราะมันอยู่ในเขตอุทยาน <laughs> ห้ามกิน เป็นปลาสร้อยหางแดง เป็นปลาห้วยปลาธรรมชาติ ก็เป็นความสวยงามของผืนป่า อย่างหนึ่งนะครับ คือต้นไม้กวาดนะครับ
ไปสองตัว
สำหรับยอดอ่อนๆเนี่ยสามารถกินได้นะเพื่อประทังความหิว นี่แหละครับกินได้ครับลองกินดูสิครับรสชาติ
อืม
รสชาติเป็นไงครับ
อืม delicious แซ่บเวอร์ อร่อย
<laughs>
อร่อยมาก อืม
นี่ก็คือวิถีชีวิตของชาวบ้านป่านะครับที่เวลาเข้าป่าแล้วมีความจำเป็นหิวก็กินได้นะครับมีไม้หลายอย่างที่อยู่ในป่าเนี่ยที่สามารถที่จะ
อืม
ทำให้เราดำรงชีพได้ดำรงชีวิตได้
ปกติช้างก็กินนะ ช้างกิน ทางเหนือเรียกว่าใบตองกง
แต่นี่คือต้นไม้กวาดนะครับที่เราใช้กวาดบ้านนี่เอง
ช้างกิน แต่ว่า ตรงเนี้ยคมมาก ถ้าไปตัดมาต้องระวังให้ช้างกิน
ใช่ อ๋อ
คมมากตรงนี้ต้นไม้กวาด
นี่คือวิถีชีวิตในป่าที่สามารถจะดำรงชีพอยู่ได้นะครับ เท่าที่จะหาได้ในยามจำเป็น
เนี่ยถ้าไกด์ป่าต้องมีความรู้เรื่องนี้เอาไปใช้อะไรอะไรยังไง ไกด์ป่าต้องฉลาดต้อง clever ชาวบ้านใช้เอาทำอะไรทำไม้กวาดวิธีการทำยังไงตัดตอนหนุ่มไปผึ่งแดดให้มันแห้งแห้งแล้วเอามาถัก ต้นมาทำอะไรช้างกินอะไรพวกนี้ไกด์ป่าต้องรู้ ทำไกด์เดินป่าไกด์ป่าต้องรู้ต้นไม้ ต้นไผ่กี่วันกี่เดือนกี่ปีเกิดแตกหน่ออะไรพวกนี้ต้องรู้ ต้องเรียนรู้
นี่ก็อยู่ในพื้นที่ของอุทยาน ทองผาภูมินะครับน้ำตกจักรดิน สำหรับเขาที่เห็นอยู่ลิบๆโล้นๆตรงนี้เรียกว่าเขาช้างเผือก นะ ก็มันเป็นเขาหัวโล้นมาอย่างเงี้ยตั้งแต่เป็นร้อยๆปีแล้วมั้ง เพราะว่า <coughs> เมื่อ 50-60 ปีที่แล้ว เมื่อ40 ปีที่แล้วตอนจำความได้ผมก็เห็นมันหัวโล้นอยู่อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเขาช้างเผือก นะ นี่ก็เป็นอีก จุดหนึ่งนะครับ จุดนี้เรียกว่า ฐานปฏิบัติการช้างศึก เป็นฐานที่มั่นของตำรวจตระเวนชายแดนของไทย นะยอดเนินตรงนี้คือประเทศพม่านะ ตรงนี้คือเทือกเขาตะนาวศรี นี่ก็มีอนุสรณ์สถานพลเอกตะวันเรืองศรีผบ.พล 9เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิวด้านบนเทือกเขาที่ เห็นอยู่นี้เป็น เทือกเขาตะนาวศรีนะครับ ส่วนหมู่บ้านที่มองเห็นอยู่ด้านล่าง คือบ้านเหมืองแร่อีต่อง หรือเหมืองปิล็อกนะ แล้วก็ ที่เห็นริบๆอยู่นั้นเป็น ค่ายทหารพม่า มีธงชาติไทยธงชาติพม่า เรียกว่าเนินเสาธง จุดที่เป็นทางเดินอยู่ นะเป็นเส้นแบ่งเขต ระหว่างไทยกับพม่า น้ำไหลมาฝั่งนี้ ก็เป็นเขตของประเทศไทย ไหลไปฝั่งนู้นก็เป็นประเทศพม่า ด้านล่างลงไปก็เป็น บล็อกวาล์วปตท.แนวท่อแก๊สนะมีถนน ลาดยาง ลึกเข้าไปก็ เป็นชุมชนของพม่า เลยไปก็ประมาณสัก60 กิโล จะเป็นทะเลอันดามันนะ นี่ก็ เป็นสภาพทั่วๆไปของเนินช้างศึก นะเป็นจุดท่องเที่ยวจุดหนึ่งนะครับสำหรับ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ นะ จุดที่เห็นอยู่นี้ เป็นหลุมหลบภัยในสมัยก่อนนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเวลามีการสู้รบกัน ก็ ตรงนี้จะเป็นฐานตชด. ชาวบ้านที่อยู่ด้านล่างนะก็อาจจะต้องขึ้นมาหลบบนนี้ นะส่วนภูเขาที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น ร่องรอยการทำเหมืองของ องค์การเหมืองแร่นะครับซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของรัฐบาล นะซึ่งปัจจุบันได้ยุบ องค์การเหมืองแร่ไปแล้ว นะส่วนจุดที่ จะเห็นวัดตรงนู้นจะเป็นวัดนะครับ หลังวัดจะเป็น ลานฮอ ทหารกะเหรี่ยงอิสระก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ส่วนทหารพม่าเวลาบุกมาก็จะอยู่ด้านล่าง จากนั้นเขาก็จะใช้วิธีการยิงปืนใหญ่เพื่อให้ตกลงมายังค่ายทหารกะเหรี่ยงอิสระ แต่บางทีวิถีกระสุนก็เลยเข้ามาในหมู่บ้านดังนั้นเราก็ จำเป็นจะต้องอพยพออกมา พอ สายๆไม่มีการสู้รบ ก็เราก็กลับไปบ้านไป ใช้ชีวิตตามปกตินะ ด้านตรงกลางนั้นที่เห็นมีลานฮออยู่ก็เป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนเพียงหลวง3อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของ สุดแคว้นแดนสยามประเทศไทยนะ ตรงนี้ก็เรียกว่าช่องทางมิตรภาพนะครับเป็นสุดเขตประเทศไทย นะ ช่องมิตรภาพ ผ่านช่องนี้ไปก็คือประเทศพม่านะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นที่พักของตำรวจตระเวนชายแดน นะครับของไทยตอนนี้เราก็เหยียบเข้ามาในแผ่นดินของ ประเทศพม่านะครับเดี๋ยวเราจะไปชมวิวกันสักนิดหนึ่ง ลมพัดมาเย็นมากนะเป็นลมที่มาจากทะเลอันดามันนะครับ นี่ก็ สังเกตนะครับ ถนนนี่ไทยสร้าง แต่ว่าไม่สร้างได้ใช้ไม่ได้ ก็เป็นความสวยงามอีกอย่างหนึ่ง นี่คือประเทศพม่า มีธงโบกสะบัดอยู่ มีป้อมทหาร นี่คือสภาพของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ มองออกไปไกลก็จะมี บล็อกวาล์ว อันนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ทหาร พม่า
พี่ครับ ขอดูหน่อยนะ
อันนี้คือช่องแบ่งเขตแดน
อ๋อนี่
ทมิซาบิล่ะ
ထမင်းမစားရဘူး
<laughs> บาโลซาแหละ
ဟမ်
บาโลซา
လက်ဖက်ရည်ပဲသောက်တော့ပြန်မစားရမယ်
กองกองซาบ่ดิโลนี่
မြန်မာစစ်သားအချင်း
แวดแน่เจียดแน่
စစ်သားလို့မဟုတ်ဘူး
<laughs>
မြန်မာစစ်သားအပင်ရှိအပင်စား
เอ
ရှိတာအကုန်စား
นี่แหละครับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับประเทศพม่า
อ๋อ
Engineer mechanic
Engineer mechanic
Gun mechanic
ทหารช่างทหารช่าง อ๋อ and then to be the army.
Army.
Air Force or เป็น the army.
ราคาเบลายาเด้
လခ
Navy or Army?
ဆိုတော့1သိန်း9000ပဲရတယ် 9000ဘတ်ငွေနဲ့ဆို
12,000
ဘယ်လောက်မှမရှိ
ชานงวยล่ะพม่างวยล่ะ
မြန်မာငွေမြန်မာငွေ
เงินพม่าเงินจัด
เงินจาน
12,000จัด
12,000
ชานแลเบลายะ
ရှမ်းကြတော့သူကရဲတော်မှာ8000လေ8000ဆိုတော့မြန်မာငွေနဲ့ဆိုရင်မနည်းဘူးပေါ့
โอ้ชิดทองซามะกงบู
အေးလေအဲ့ဒါကိုပြောတာပေါ့အဲ8000မဟုတ်ဘူးသူကဘယ်လို1600လားဘလားဘလောက်သူပြောတခါမေး လို့သူမေးကြည့်သူပြော
16,000 บาท
โอ้เยอะอยู่ Good salary. กี่วันกลับบ้านได้พักเนี่ย ทำงานกี่วัน
เองเปลี่ยนมาล่ะ เองเปลี่ยนล่ะ
မပြန်ရ
มาเปลี่ยนดีมาเน
မပန်းငါနေတွေ့ရပါ ပြီးတော့မှကျွန်တော်မြို့ကိုပြန်သွားရမှာ
อ๋อ
လာတွဲနေတာ
ไม่กลับบ้านอะอยู่ที่ตลอด
อ๋อ ไม่มี holiday no holiday day off
No, no, no holiday. No.
แล้วแกได้อะไร จดอะไรเนี่ย